รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
การเดินทางในครั้งนี้ของผมนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับประสบการณ์ที่ถ่ายทอดการเดินทางแบบ Silent Travel ตัดขาดกับสังคมที่วุ่นวายกันสักพัก เพื่อไปดื่มด่ำกับความเงียบสงบที่งดงามของธรรมชาติ ที่อำเภอ น้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ครับถ้าพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงเขาค้อ ภูทับเบิกเป็นอันดับแรกๆกันนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ ภูเขาสูงวิวอลังการตระการตา อากาศเย็นสบาย แต่ผู้คนน้อยกว่า ก็จะชอบอำเภอนี้แหละครับ อำเภอน้ำหนาวถึงความรู้สึกที่ได้อยู่เงียบๆ ห่างไกลจากเสียงความวุ่นวายของสังคมเมือง แต่ถ้าจะต้องอยู่ในโลกของความเงียบเนี่ย ที่ไม่สามารถสื่อสารกับใครได้เข้าใจอีกขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็คงใช้ชีวิตลำบากน่าดูนะครับ และนึกถึงความสำคัญของการได้ยินขึ้นมาทันที ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ย เราก็อยากจะตัดขาดจากโลกที่วุ่นวาย แต่ถ้าวันหนึ่งเราขาดการได้ยินขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย เราจะใช้ชีวิตกันยังไงรู้ว่าน้ำหนาวนะครับ มีรีสอร์ทหลายจุดหลายที่จุดแคมปิ้งก็เยอะนะครับ แล้วคนก็มาเที่ยวกันไม่รู้กี่ปีแล้ว แต่ว่าเลแม็กไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมา นี่คือครั้งแรกของผมจริงๆ คือมันมีครบทุกองค์ประกอบที่ที่ที่ผมชอบอะ ภูเขาทิวเขา ป่าสีเขียวที่ สมบูรณ์มากๆอะนะครับ น้ำตกอีก มันก็สวรรค์แล้วนะ จริงๆแล้วมาแบบ silent travel ก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะ สำหรับผมอะคือแค่เห็นวิวขนาดนี้ก็กรี๊ดแล้วอะอย่างเช่นตรงนี้อะนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่สวยงามมากๆ เขาเรียกว่าจุดชมชมวิวหม่องเซาเมย สวัสดีครับ หาเจอจนได้ ร้าน Enjoy
ครับผม Enjoy Enjoy ฮะ
Enjoy Enjoy ทีเดียวหรือ Enjoy หลาย
สามทีฮะ
ๆที ฮะ
Enjoy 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 ครับ
ทำไมต้องสามเด้งด้วยอ่ะ
เออ ให้ให้ Enjoy มั้งฮะ
อ๋อ คือแบบว่า Enjoy คือมีความสนุกสนุกสนานครั้งเดียวไม่พอ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
มันต้องสามที
ใช่ฮะ
อ่า signature ของที่นี่คือ
ก็จะเป็นตัว Enjoy the Dark Side ครับ เป็นน้ำแอปเปิลครับ กับกาแฟฮะช็อตเอสเปรสโซ่ฮะ
อืม น้ำแอปเปิ้ล ผสมกับ เอสเปรสโซ่ ช็อตหรือสองช็อตไม่รู้แต่อร่อยนะ สวัสดีครับ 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 ฮะ อ๋อ พูด พูดไม่ได้ อ๋อมีตัวช่วยอะครับ
สวัสดีค่ะศูนย์ล่ามภาษามือ TTRS ค่ะ เป็นล่ามภาษามือให้กับคนหูหนวกนะคะ
TTRS เหรอครับ เออไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ย่อมาจากอะไรอะครับ
อ่าจะเป็นไทย Telecommunication Relay Service ค่ะ
อ๋อ คือแปลตรงนี้โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็น real time ค่ะ
คืออย่างนี้ อย่างนี้ทำงานยังไง คือผมถามพี่ไปใช้ภาษามือครับ
ใช่ค่ะก็จะคอยแปลภาษามือให้กับคนหูหนวกเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าทางคุณพูดมาล่ามก็จะแปลให้คนหูหนวกอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวโหเจ๋งอะผมไม่เคยรู้เลยนะว่ามีมีแอปนี้มาก่อน นั่งนั่งนั่งตรงนี้ โอเค ผมถามหน่อยว่าจริงๆแล้ว ไรเดอร์ที่ หูหนวกเนี่ยในเพชรบูรณ์เนี่ยครับ มีกี่ท่านมีเยอะไหม
ก็มีสองคนครับผม แต่ว่าตอนนี้อะครับเขาย้ายไปกรุงเทพแล้วก็เลยเหลือผมคนเดียวครับ
โอ้เหลือเหลือหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในเพชรบูรณ์
ครับผมใช่ครับเหลือผมคนเดียวแล้วครับ
อย่างนี้ก็ผูกขาดสิครับ มีคนเดียวไม่ได้ หัวกันหรือเปล่า
มีผมคนเดียวนี่แหละครับ
อ๋อมีคนเดียวเขาจับมือยินดีที่ได้รู้จักกันสี่ปีที่ทำมาเนี่ยทำตอนแรกๆเนี่ย มันมีปัญหาอะไรไหมแบบเออเรื่องรับออเดอร์เอย เออสื่อสารเอยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแอปเนี่ยช่วยได้เยอะมาก
ช่วงแรกๆก็จะมีปัญหาเรื่องหาร้านหาบ้านไม่เจอปักหมุดมาผิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่า ก็ก็ใช้บริการล่ามภาษามือให้ช่วยโทรไปสอบถามให้ว่าอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยครับผมก็ไปถูกอะครับ
แสดงว่าแอปนี้เนี่ย TTRS เนี่ยช่วยเหลือได้มากเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ผมสนใจมากเลยศูนย์เนี่ยผมไม่เคยได้ยินหรือว่าแอปนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน TTRS เนี่ย คือเบสอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อยากเห็นวิธีการทำงานนะเพราะมันมันมันช่วยช่วยเหลือช่วยสังคมได้ได้เยอะมากเลยอะ
ครับผมว่างๆลองไปดูนะครับ
ครับไปแน่ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นแอปที่ดีแล้วผมไม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามี TTRS เนี่ยแหละศูนย์อยู่ที่กรุงเทพผมอยากเห็นการทำงานของเขาอะที่ TTRS อะว่ามันเป็นยังไง ระบบมันเป็นยังไง ทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมไม่เคยได้ยินมาก่อน การ สื่อสารผ่านระบบ TTRS เนี่ยมันช่วยคนหูหนวกได้ยังไงบ้างครับพี่ครับ
ค่ะก็คือโดยปกติอะค่ะคนหูหนวกเขาจะสื่อสารด้วยภาษามือแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนทั่วไปได้เข้าใจ TTRS ก็คือเหมือนเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดการสื่อสารระหว่างคนหูหนวกกับคนหูดีให้เข้าใจกันค่ะโดยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีบริการแต่เฉพาะที่คนหูหนวกจะต้องอยู่กับที่เช่นผ่านตู้ TTRS ที่เราตั้งอยู่ตามสถานที่ต่างๆหรือว่าผ่านคอมพิวเตอร์ที่เขาจะต้องมีกล้องเว็บแคมแล้วก็วิดีโอคอลกับล่ามแล้วก็ให้ล่ามเนี่ยแปลให้เวลาเขาคุยกับคนหูดีแต่ตอนนี้ค่ะเทคโนโลยีมันค่อนข้างพัฒนามาแล้วเขาก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกับเขาพกล่ามภาษามือไปทุกที่ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเขาจะคุยกับใครเขาต้องการจะคุยกับใครเขาไปหาหมอหรือเขาไปสมัครงานหรือเขาไปทำอะไรก็ตามเขาจะคุยกับคนหูดีปุ๊บเขาก็กดแอปพลิเคชันแล้วก็วิดีโอคอลกับล่าม นะคะและให้ล่ามแปลให้เขาคุยกับคนหูดีคือช่วยให้ชีวิตเขาเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปคอยเรียกให้คนอื่นมาคอยช่วยหรือไม่ต้องเขียนสื่อสารเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วทำไมต้องมีอ่าศูนย์ TTRS ด้วยอะครับ
ที ที เอส เนี่ย เริ่มมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มั้งสิบ สิบกว่าปีมาแล้ว ก็เป็นแผนที่เราเริ่มทำมาเป็นบทบาทของสำนักงานกสทช.นะครับ เพื่อที่จะดูแลคนพิการนะครับ คนหูดีหูไม่ดีเนี่ย TTRS นี่ถ้าเป็นสมัยนี้ต้องพูดให้ดูไอ้นั่นก็เป็น call center มันเหมือน call center ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนปกติอย่างเราจะติดต่อกับคนที่ไม่ได้ยินทางหูเนี่ยนะครับ คนที่ไม่ได้ยินเนี่ยก็จะคุยกันลำบาก แต่สังเกตว่าเขาจะต้องมีท่าทางของเขา อย่างวันนั้นผมไปที่โรงเรียนเขาบอกเนี่ยเขาทำอย่างนี้ว่าอันนี้คืออะไรเขาบอกอร่อยมาก อย่างเงี้ยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสื่อสารกับเขาไม่ได้ คราวนี้เนี่ยเรานั้นไม่เดือดร้อนแต่เขาเนี่ยอยากจะสื่อสารกับเรา เราก็เลยที่จะให้มีศูนย์ TTRS ขึ้นมา ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง เนี่ยนะครับ สวทชนะครับ แล้วก็มูลนิธิเพื่อคนพิการสากลอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ร่วมกันมาเป็นจัด TTRS ขึ้นมา เพื่อไว้ให้คนที่ พิการทางหูเนี่ยทางการได้ยินเนี่ยก็ติดต่อคนทั่วไปได้
ทางศูนย์ TTRS นะคะเราเป็นบริการที่เชื่อมคนหูหนวกกับคนหูดีนะคะเราเนี่ยให้บริการสองรูปแบบนะคะแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าสนทนาข้อความนั่นคือคนหูหนวกกับทางเจ้าหน้าที่ล่ามคุยกันด้วยการทำพวก live chat ก็คือพิมพ์ข้อความคุยกันนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีแอปพลิเคชันที่ชื่อเรียกว่า TTRS Live Chat เพื่อให้คนหูหนวกเนี่ยคุยกับล่ามและล่ามเนี่ยโทรศัพท์ออกไปหาคนหูดี นะคะแล้วก็ตอบกลับส่วนที่สองเราเรียกว่าสนทนาวิดีโอนั่นคือคนหูหนวกที่จะใช้ภาษามือในการสื่อสาร นั้นเขาก็จะสามารถใช้บริการเนี่ยนะคะได้หลายรูปแบบนะคะรูปแบบแรกที่เป็นตู้ TTRS นะคะวางอยู่ทั่วประเทศนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบตู้นะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้บ้านคนหูหนวกนะคะ ต่อมาถัดมาเราก็มีแอปพลิเคชันนะคะที่เราเรียกว่า TTRS วี อาร์ เอส นะคะในส่วนนี้ TTRS ที่เป็นวิดีโอเนี่ยนะคะก็เป็นแอปพลิเคชันที่ให้คนหูหนวกโหลดไปใช้นะคะส่วนที่สาม เรามีบริการที่ให้คนหูดีติดต่อคนหูหนวกนะคะเราเรียกว่าแอปพลิเคชัน TTRS วี อาร์ ไอ อันนี้ก็ให้คนหูดีโหลดไปใช้นะคะโดยไม่ต้องสมัครสมาชิก
ในแง่สถิติคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เยอะน้อยขนาดไหนอยากให้เยอะกว่านี้หรือน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเราดูสถิติเนี่ยกลุ่มที่ บกพร่องทางด้านการสื่อสารเนี่ยก็จะเป็นผู้ผู้บกพร่องทางการได้ยิน มีสถิติก็คือจดทะเบียนประมาณ สี่แสน คน
อืมขนาดนั้นนะครับ
นะคะ สี่แสน คน แต่คนที่ใช้บริการเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนหูหนวกนะคะ ซึ่งขณะนี้สมาชิกเราก็มีประมาณ ห้าหมื่น คนนะคะ แล้วถามว่า เอ๊ะ แล้วที่เหลือล่ะ ทำไมไม่มาใช้บริการนะคะ ที่เหลือเนี่ยเราก็จะมีหลายๆประเภทนะคะ ที่เป็นผู้บกพร่องทางการได้ยินก็คือ กลุ่มคนหูตึงนะคะ ที่ยังพูดได้ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยฟังพอได้ยินได้ ในกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่มาใช้นะคะ กลุ่มที่สองก็ที่ลงทะเบียนก็อาจจะเป็นผู้สูงอายุที่บกพร่องทางการได้ยิน แต่ถ้าต่อไปเนี่ยกลุ่มนี้มีความยากลำบากนะคะ เราก็มี เอ่อ เทคโนโลยีที่มารองรับนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ ทาง เราอะสามารถแบบ เอ่อ ให้ความรู้แล้วก็วิธีการใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้กับกลุ่มคนที่เหลือได้อย่างไร
อือฮึ
นะคะ
คือคราวนี้เราจะ บอกให้เขาเข้ามายังไงเชิญชวนเข้ามายังไงอย่างเงี้ย
คือ คือตอนนี้จริงๆเราก็มีการอบรมนะคะ ทุกปีเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการอบรมคน เอ่อ ค้นหาคนหูหนวกใหม่ๆนะคะ ประมาณปีละสองเพิ่มนะคะ ปีละ สองพัน คนนะคะ อันนี้เราก็ทำมาประจำทุกปีนะคะ โดยเรามีภาคีเครือข่ายคือสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่เขามีชมรมคนหูหนวกอยู่ทั่วประเทศ ก็ออกไปค้นหาคนหูหนวกที่มีความสนใจอยากจะใช้บริการ เราก็จัดอบรมให้ค่ะ
มีเคสไหนที่แบบประทับใจบ้างไหมครับคือที่แบบว่าแบบเออไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ จริงๆเคสประทับใจเนี่ยคือสำหรับล่ามนะคะล่ามภาษามือเนี่ยเราประทับใจทุกเคสที่เราสามารถสื่อสารให้เขาเนี่ย คุยกับคนหูดีได้อย่างประสบความสำเร็จแต่ว่าก็จะมีบางเคสที่จะพิเศษหน่อยอย่างเช่นคือเมื่อก่อน TTRS เนี่ยจะเปิดบริการแค่ช่วงเจ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มแต่พอช่วงกลางคืนอย่างเงี้ย เราก็ได้ทราบว่าเออช่วงกลางคืนเนี่ยมีคนหูหนวกที่เขายังเป็นไรเดอร์เนี่ยเขายังวิ่งงานอยู่นะเขายังต้องการล่ามในการสื่อสารกับลูกค้าหรือบางทีตอนกลางคืนคนหูหนวกอาจจะไม่สบาย TTRS ก็เลยตอนนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
พอเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยคนหูหนวกเขาจะสามารถที่จะหาหมอตอนกลางคืนได้หรือบางทีบางเคสเขาเกิดอุบัติเหตุเราก็จะประสานงานกับทางการแพทย์ฉุกเฉินเวลาที่รถพยาบาลไปรับคนหูหนวกรับเขาแล้วส่งถึงหมอโดยปลอดภัยเนี่ย เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการสื่อสารแล้วก็ประทับใจค่ะ
โอ้โหเจ๋งมากเลย บริการของ TTRS เนี่ยช่วยพวกพี่ๆเขาได้อย่างไรบ้างครับ
ในการสื่อสารนะคะ
ก็คือเคสก็เวลาที่ผมต้องการสื่อสารกับใครเนี่ยก็ผมแบบสามารถคุยได้ครับ
สิ่งที่ได้ จากการใช้บริการของ ที ที อาร์ เอส
ใช่ผมทำงานอาชีพของผมค่ะเวลาที่จะไปส่งของลูกค้าผมไม่ต้องขอให้ใครมาช่วยเหลือในการ สื่อสารเลยผมสื่อสารผ่านล่ามได้สบายมากเลยครับแล้วก็สามารถมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ครับ
ให้ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ มาใช้บริการของ ที ที อาร์ เอส หน่อยได้ไหมครับ
ครับก็เชิญชวนคนหูหนวกนะครับมาใช้บริการ ที ที เอส นะครับ อีเวนต์มีประโยชน์ การสื่อสารอย่างรวดเร็วครับ
การทำให้การ บริการสื่อสารให้ทัดเทียมกันเนี่ย ทั่วไทยเนี่ยคือมันจำเป็นขนาดไหนสำหรับกสทช.ครับ แล้วมัน มันถามจริงมันเป็นไปได้เหรอครับ
อย่างที่ผมเรียนนะครับพี่ว่า บทบาทหน้าที่ของกสทช.เราเนี่ย จุดประสงค์หลักก็คือการให้ทุกคนเข้าถึงการสื่อสาร ได้เท่าเทียมทั่วไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นคน พิการหรือคนไม่พิการก็ตามนะครับเรากำกับดูแลให้เกิดความเป็นธรรมนะครับถ้าในส่วนของโอเปอเรเตอร์ก็คือไม่ให้เขาเอาเปรียบผู้บริโภค ในส่วนของผู้บริโภคคือไม่ให้ถูกเอาเปรียบจากโอเปอเรเตอร์โอเปอเรเตอร์กันเองก็คือไม่ให้เอาราคาแข่งขัน แบบว่าแข่งกันไปแข่งมาไม่เกิดความยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือปัจจัยหลักที่เราดูแลนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคนทุกคนในประเทศไทยสามารถเข้าถึงการสื่อสารได้หมด ได้อย่างสะดวกสบาย นั่นก็คือจุดประสงค์สุดยอดของเราแล้วครับเราเก็บค่าบริการค่า license fee มาค่าอนุญาตมาต่างๆเราก็นำมาส่วนนี้มาใช้พัฒนา ถ้าบางทีพื้นที่ที่มันแบบไม่ค่อยดีเราอาจจะไม่ได้โอเปอเรเตอร์อาจจะไม่อยากไปลงทุนเราก็จะให้เขาเสียส่วนต่างตรงนี้มาแล้วเราก็จะไปลงทุนให้ เพื่อให้คนทุกคนเข้าถึงการบริการการสื่อสารที่ดีที่สุดครับ
พวกเราชาว ที ที อาร์ เอส นะคะ เรายินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะให้บริการนะคะ เป็นผู้เชื่อม โลกของคนหูหนวกกับโลกของคนหูดีนะคะ เข้าด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้นะคะ นั่นก็คือเวลาเราโทรออกไปนะคะ มักจะได้รับการปฏิเสธสาย เนื่องด้วยปัจจุบันเราก็กลัวนะคะ กลุ่ม call center หลอกลวง นะคะ ดังนั้นน่ะเราอยากอยากให้มีการประชาสัมพันธ์ว่าในประเทศไทยเรามีศูนย์ ที ที อาร์ เอส ที่ทำหน้าที่เป็นล่ามทางไกลให้กับ ไม่ว่าจะเป็นคนหูดีต้องการคุยกับคนหูหนวก หรือคนหูหนวกต้องการคุยกับคนหูดี เรายินดีนะคะ ทำงานเป็นล่ามทางไกลให้กับทุกคนในประเทศค่ะ ศูนย์ TTRS นะคะก็ขอขอบคุณสำนักงานกสทช.และก็ ยู เอส โอ นะคะ ที่ให้การสนับสนุนศูนย์ TTRS ในการทำงานมาตลอด สิบ กว่าปี และหวังว่าก็คงจะ สนับสนุนแบบนี้ตลอดไป
กสทช.อำนาจหน้าที่คือ การทำให้คนทุกคนเข้าถึง การทางด้านสื่อสารอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับคนปกติก็ใช้โทรศัพท์ได้คุยกับคนทั่วไปได้ คนพิการก็ใช้โทรศัพท์ได้คุยกับคนทั่วไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของสำนักงานเราคือการที่จะให้คนเข้าถึงการสื่อสารได้ ครอบคลุมทั่วถึงเท่าเทียมทั่วไทยครับ
ครอบคลุมทั่วถึง
ทัดเทียมทั่วไทย
Amarin ทีวี.